สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วสำหรับการประกาศของรางวัลกิจกรรมปีใหม่นะคะ ครั้งนี้มาจาก บริษัทวังเด็กนะคะ บริษัทวังเด็กก็ต้องเป็นอะไรคะ นี่บาร์บี้ แจกบาร์บี้เลยนะคะบาร์บี้ซึ่งแม่เอามาก็มีการทางช่องเรานะ ก็มีรีวิวบาร์บี้กันอยู่เรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นคือเยอะมากเลยอะทั้งละครบาร์บี้นะ ทั้งละครบาร์บี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสาวๆจากรุ่น Evolution นะคะ ที่จะมีสาวตัวเล็ก สาวตัวอวบ สาวตัวสูง สาวผมหยิกอะไรอย่างงี้นะคะ ซึ่งแม่ชอบมากเซตนั้นนะ แล้วก็มีที่แม่เอามารีวิวเนี่ยก็จะมีบาร์บี้ที่เป็นนางเงือกได้ เป็นนางฟ้าได้ แล้วก็มีใครอีกอะมี บาร์บี้ที่ ร้านทำผมที่ผมนุ่มมากเลยผมสวยนะคะ แล้วก็อีกหลายตัวเลยล่ะ คือแม่ชอบบาร์บี้เฌอแตมก็ชอบ ทางวังเด็กก็เลยส่งนี้มา ส่งบาร์บี้นะคะ มาแจกให้น้องๆนะคะ มาร่วมสนุกกับช่อง Tam Story ของเรานะ ก็เป็นบาร์บี้รุ่น spy นะคะ เป็นนักสืบ เป็นคุณนักสืบอ่ะ สวยมากเลย สิ ใส่ชุดสีแซ่บมากค่ะ ชมพูม่วงชุดสวยมาก โอ้ ผมเขานะคะ อันนี้แม่ชอบจังเลยอ่ะ ผมเขานอกจากจะเป็นสีบลอนด์แล้วนะ มีไฮไลท์สีชมพูด้วยอ่ะ นี่ ข้างหลังนะคะ ชุดจะเป็น โอ้ย ชุดเท่อะค่ะ ข้างในจะเป็นสีม่วงนะ เห็นไหม ข้างในจะเป็นสีม่วงนะคะ เป็นเหมือนกระโปรงสั้นนะคะ กับกางเกงแนบเนื้อนะ แล้วก็เสื้อคลุมอ่ะ สีชมพู shocking pink สวยมาก โอ้รองเท้าบูทสีม่วงค่ะ ตัวนี้แม่ไม่มีนะ แม่ก็ดูพร้อมน้องๆนะคะ ก็ใช้ส่องดูนะ ไม่ได้แกะเลย เพราะว่าอันนี้เราต้องเก็บให้ผู้โชคดีของเรานะคะ แอบส่อง ให้ดู รองเท้าบูทนะ นี่ ปลายรองเท้าแหลมๆนิดนึง ใส่แว่น สีชมพูนะคะ สำหรับใครที่อยากเป็นเจ้าของน้องบาร์บี้คนสวยคนนี้นะคะ หรือว่าอยากจะเป็นเจ้าของของรางวัลอื่นๆนะที่แม่แจกในกิจกรรมต้อนรับปีใหม่ครั้งนี้นะ ก็อย่าลืมติดตามกติกาการร่วมสนุกการชิงรางวัลครั้งนี้นะคะ ที่วิดีโอที่แม่กำลังจะออนในวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคมนี้นะ แม่จะมาบอกกติกาวิธีการร่วมสนุกค่ะ แล้วก็อีกข่าวนะคะที่สำคัญมากเลยก็คือวันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคมนี้นะ พวกเรานะคะช่อง Tam Story มีแม่คุณพ่อโยเย น้องเฌอแตมนะ แล้วก็ช่อง 108 ไลฟ์มีพี่อิงพี่เฟิร์น ช่อง Happy Channel มีน้องฟิล์มน้องฟิลนะคะ จะไปรอพบน้องๆทุกคนนะคะ อยู่ที่ร้าน Made in Japan เมกาบางนานะคะ อย่าลืมมาพบกันให้ได้นะคะ พวกเราทุกคนรออยู่นะแล้วที่งานนะมีของแจกเยอะมากแจกกันไม่อั้นเลยค่ะอย่างที่แม่บอกนะคะว่าของรางวัลสำหรับแจกในกิจกรรมปีใหม่นี้นะ มีเยอะมากแล้วก็มีจากหลายร้านหลายที่นะคะที่ส่งมาร่วมสนุกกับเรานะ มาแจกของรางวัลกับเรานะ ถ้าน้องๆอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ลองดูวิดีโอนะแม่รีวิวไปทีละร้านทีละร้านนะคะสำหรับครั้งนี้ก็เป็นจากวังเด็กนะที่ให้บาร์บี้สุดสวยคนนี้มานะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะ วันนี้แม่ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ